สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมได้เครื่องเล่นวีดีโอเทป All in One มานะครับหรือว่าเครื่องเล่นวีดีโอเทป Two in One นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Samsung นะครับ เป็น Samsung เครื่องเล่น DVD Player แล้วก็ VHS Player นะครับเป็นเครื่องเล่น 2 ระบบในเครื่องเดียวกันนะครับก็คือสามารถเล่นได้ทั้งแผ่นและสามารถเล่นได้ทั้งม้วนวิดีโอเทปนะครับแล้วก็ รองรับนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ DVD วิดีโอ CD แล้วก็ Audio CD แล้วก็ MP3 แล้วก็ VHS แล้วก็คาราโอเกะนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Samsung DVD V5000K นะครับหรือว่า Samsung DVD Player DVD V5000K นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือชื่อรุ่นนะครับตัวนี้สภาพ สินค้ามือสองนะครับคุณผู้ชมแต่สภาพดูเหมือนใหม่อยู่เลยนะครับสติกเกอร์ตรงนี้ยังไม่ได้แกะแล้วก็พลาสติกตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับตัวนี้ช่องนี้จะเป็นช่องที่สำหรับใส่แผ่นการเล่นแผ่นไม่ว่าจะเป็น CD Audio MP3 DVD นะครับแล้วก็จะเล่นอยู่ในช่องนี้ ช่องนี้เป็นช่องใส่ม้วนวิดีโอเทปนะครับหรือว่า VHS หรือว่า VCR นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ V5000K นะครับชื่อรุ่น DVD V5000K มีช่องเสียบไมค์ได้2ช่องนะครับผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็ต่อจอมอนิเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว อันดับแรกผมจะทำการทดสอบการเล่นแผ่นให้ดูก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเล่นได้ทั้งแผ่น CD Audio แล้วก็ DVD นะครับรองรับตั้งแต่ CD MP3 DVD นั่นเองนะครับเอาใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับ ก็รอสักครู่นะครับคุณผู้ชม ก็กำลังทำการอ่านอยู่นะครับตอนนี้ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งแล้วก็ ถ้ามันขึ้นตัวหนังสือแล้วก็ VCD แบบนี้ให้เรากดปุ่ม play ตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ กดปุ่ม play ตรงนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์ play ขึ้นมานะครับแล้วมันก็เล่นแล้วครับนี่ครับ เล่นหัวแผ่นขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าสภาพเครื่องยังดูดีแล้วก็ยังโอเคนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ สภาพเครื่องนี้ดีมากๆครับคุณผู้ชมสวยงามเลยครับ All in One คาราโอเกะนะครับตัวนี้ สามารถที่จะ Copy นะครับ Copy หนังจากแผ่นได้นะครับจากแผ่น DVD แล้วก็เอาไปลงม้วนวิดีโอได้นะครับตามที่เขาบอกนี่ครับ One Touch Copy คือ Copy จาก DVD หรือว่า VCD นะครับวิดีโอ CD นั่นเองไปยัง VHS Tape นะครับคุณผู้ชมครับสามารถก๊อปได้เลยนะครับก๊อปหนังจากแผ่น DVD ไปลงที่ม้วนวิดีโอเทปนะครับทำได้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ และสภาพนี้หายากมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอกันนะมันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะพังมันจะเสียหัวอ่านไม่อ่าน ม้วนวิดีโอไม่เล่นไม่มีภาพอย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้โอ้โหสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมดูครับ อันนี้เล่นแผ่นนะครับ แผ่น VCD นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้รองรับแผ่น DVD ด้วยนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ DVD แล้วก็วิดีโอ CD แล้วก็ Audio CD แล้วก็ MP3 แล้วก็ม้วนวิดีโอนะครับ ตามที่เขาบอกนะครับ โอ้ถือว่าสุดยอดครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผม stop เลยก็แล้วกันนะครับ stop แล้วก็เอาแผ่นออก แล้วก็ลองจากม้วนเลยก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมครับ เก็บไว้ เมื่อเราจะเล่นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งม้วนวิดีโอเทปหรือว่า VCR หรือ VHS นะครับ ให้เรากดปุ่มตรงที่คำว่า select ตรงนี้นะครับ โดยปกติมันจะ default ให้เราเล่นแผ่นก่อนเลยอันดับแรก ถ้าเราอยากจะเล่นม้วนเราต้องกด select นะครับ มันจะเลื่อนมาที่ VCR กดไปเลยนะครับปึ๊บนี่ครับ มันจะเลื่อน VCR ถ้าเรากดอีกปึ๊บนี่ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ DVD นะครับ ถ้าเรากด select อีกปึ๊บนี่ VCR สัญลักษณ์ VCR นะครับ แล้วก็ค่อยๆบรรจงนะครับ ใส่ม้วนเข้าไปนะครับ ค่อยๆนะครับ ต้องทนุถนอมหน่อยของเก่าเก็บหายากนะครับ คุณผู้ชมอ่ะเมื่อใส่ม้วนเข้าไปแล้วเรากดปุ่ม play ตรงนี้เลยนะครับ สัญลักษณ์ play ก็จะขึ้นนะครับ แล้วภาพยนตร์นะครับ มันก็จะเล่นนะครับนี่ครับ นี่มีระบบ tracking ในตัวด้วยนะครับ ถ้าภาพสั่นๆอย่างเงี้ยมันจะ tracking เองเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่สมบูรณ์และก็perfect มากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้ามือสองนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดครับผมลองม้วนให้ดูอีกสักม้วนหนึ่งก็แล้วกันนะครับเมื่อสักครู่นี้เรื่องอะไรอันนี้ Little อันนี้ Little Buddha อันนี้เรื่องอะไรครับนี่ Deep อันนี้ Deep Rising นะครับ อันนี้เป็นLittle Buddha นะครับเอาลอง VHS ให้ดูอีกสักม้วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลักใหญ่ใจความ VHS มันหายากมากๆนะครับอ่ะกดปุ่มเลยครับ สัญลักษณ์ play ก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพยนตร์ก็จะเล่นแล้วนะครับ โอ้โห ผมประทับใจมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าใครไม่ซื้อเครื่องนี้นี่ถือว่าพลาดมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห ผมนี่ใจจริงอยากจะเอามาเขาเรียกว่ามาเอามาเก็บนะครับ เอามาสะสมนะครับ เพราะว่าเครื่องมันสวยจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับดูครับ มันสวยจริง ๆ ครับเครื่องนี้ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เป็นของที่หายากแล้วนะครับที่หาสวยๆแบบนี้นี่ถือว่าหายากมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหแม่สวยจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ แล้วการเล่นภาพก็นุ่มนวลสบายตาจริง ๆ ครับคุณผู้ชม สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ ของเก่าหายาก แถมดีซะด้วยนะครับ สภาพสวยแล้วการเล่นแผ่นหรือการเล่นม้วนไม่มีที่ติเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชม ตัวนี้มันเป็นของดีนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะครับคุณผู้ชมครับดูด้านหลังนะครับ ผมต่อด้วยช่องต่อ AV ตัวนี้มี component ด้วยนะครับ ไอเขียวแล้วก็น้ำเงินแล้วก็แดงนั่นแหละครับคือช่องต่อ component นะครับ โอ้คุณผู้ชมประทับใจเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับผมชอบมากๆครับเครื่องแบบนี้วันนี้ได้มา โดยบังเอิญนะครับไปหารับซื้อตามบ้านนะครับเจ้าของบ้านเขาเก็บไว้เขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เลยปล่อยต่อมานะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้าเครื่องเล่นวิดีโอเทปนะครับ 2 in 1 ตัวนี้นะครับเล่นได้ทั้งแผ่น DVD เล่นได้ทั้งม้วนวิดีโอเทปนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับขอเสนอขายนะครับในราคา 7,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ